คำว่า disable นะครับกับhandicap โซคูเข้าใจว่ายังไง
Disable ที่เคยคุยกับลุง dis มันแปลว่าไม่สามารถ นะครับ
dis แปลว่าไม่
นะครับ
dis แปลว่าไม่
dis แปลว่าไม่able แปลว่า
able สามารถ
สามารถ
อืม
disable แปลว่าไม่สามารถ เพราะฉะนั้นมันต้องแปลว่าเป็นเหมือน ก็คือไม่สามารถทำได้แต่ว่า handicap ก็เหมือนคล้ายๆเหมือนแต้มต่อที่ลุงเคยบอกไว้
อืม
นะครับเหมือน
ใช่
บางคนก็ยังใช้คำว่า handicap อยู่ บางคนก็ใช้คำว่า disable อยู่
ครับ
ผม ว่ามันคือคำที่สุภาพคู่ เขาให้เปลี่ยนไปใช้คำว่า disable อาจจะเป็นเพราะว่ามันเห็นภาพได้มากกว่า
อืม
นะฮะมันเห็นภาพได้มากกว่าและมันชัดเจนกว่าอย่างนี้มากกว่า
คืออธิบายง่ายๆเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสองคำนี้นะตั้งเดิมเลยเนี่ยมันมีน้ำหนักต่างกัน แต่ว่าเวลาใช้เนี่ยบางทีมันก็ใช้ด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวด้วยบริบทเนี่ยมันก็ลืมไปมันก็เลยกลายเป็นว่าภาษามันพัฒนาว่ามันตามยุคตามสมัยก็คือไม่ได้ถือสากันแล้วแต่ว่าถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คนไม่สามารถเป็น disable ได้ในความหมายของคนปกติแต่ถ้าเกิดว่าเหมือนลุงเนี่ยพออายุมากขึ้น สายตาที่เคยเห็นได้แจ่มแจ๋วมันก็ลดลง 50% นี่แสดงว่าลุงมีแฮนดิแคปแล้วไม่จำเป็นต้องคนพิการแต่คำเฉพาะนี่คือ disable นะครับก็คือว่าบุคคลที่มีความผิดปกติเลย เช่นคนที่ เป็นทหารโดนระเบิดตัดขาเนี่ยกลายเป็น disable เลย
ไม่สามารถเลย
แต่ในนั้นก็มีแฮนดิแคปอยู่ด้วยก็คืออาจจะเดินได้ไม่ดีเหมือนเดิมวิ่งไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น disable เนี่ยถ้าแปลจริงๆจะหมายถึงความบกพร่อง หรือสภาวะทุพพลภาพนะครับซึ่งเป็นสภาพทางร่างกาย บางครั้งร่างกายโอเคแต่จิตใจเป็นจิตเวชเป็นโรคทางจิตเนี่ยอันนี้ก็เป็น disable ได้เหมือนกันนะครับก็อยู่ใน7ประเภทเหมือนกันถูกไหมครับ แต่ handicap เนี่ยหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของการ ประสิทธิภาพในการดำเนินชีวิตมันด้อยลงมัน
ลดลง
หรือถ้ามองในมุมของกีฬานะเขาเรียกว่าแต้มต่อไง เอาสมมติว่าลุงกับโซคูจะวิ่ง100 เมตรกันเนี่ยนะครับโซคูใช้วีลแชร์ลุงต่อให้40 เมตร60 เมตรเข้าเส้นชัยกับ100 เมตรของลุงเนี่ยถือว่า เท่ากัน นี่แหละคือแฮนดิแคปแต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่า
เอากัน
แฮนดิแคปเนี่ยมักถูกใช้ในความหมายที่สื่อถึงการเสียเปรียบทางสังคม นะครับเพราะฉะนั้นแฮนดิแคปจะมีความหมายเชิงลบนะครับ แต่ disable หรือ disability เนี่ยเป็นคำที่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่าเน้นที่สภาพความบกพร่อง โดยไม่ไปตัดสินในเชิงลบนะครับแล้วก็มองถึง การให้เกียรติ อันเนี้ยก็จะเป็นความต่างเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงคนพิการนะครับใช้ disable ไปเลยคำเดียวเลย นะครับมันจะ
แต่ ตอน
ปลอดภัย